สบายดี <c oughs> ไปไ็นไรเฮ้ยเกี่ยวเขา่าเมื่อยอยู่บ่ะเาะบางเกี่ยวบาดมือเด้อสบายดีเอฟซี FC บอสคูทุกคนมาเนี๋ยมาเกี่ยวเขาน้ำกันเด้อยามตอนคำคำเข่ากับพวกงามไปได้ปีนี้เข่ายัางว่าเฮ้ยนะ หมากมันบ่ใหญ่ไปได้โบซ้ำม,มกากเ้าโบจากง,ง่ามไปไหนจะได้หมากซ้ำม,มกา,กากเ้าอยุเข่ากะเห็นโบซ้ำเลยอู้เม็ดกะน้อยกะดอสีได้อย่างนั้นขั้นได้ซ้ำเม็ดหมากเ้านี่คือสีคักดให้นี่ยังบ่ทันได้แล้วให้นหหี่มือละให้มือละให้ปลายมือนีละให้ปลายนี่ได้๋ให้เกี่ยวเข่าช่องมือนี่แล้ว ตัวนาเกียวแจ่มือก้อนนะมือเศร้าออนี่นี่นข้าำแ้วก็ลงมาต่อส่ตัวนี้หน้าสามไฮแถวนี่ยังบ่ทันจแล้วอยู่มืออื่นผมแล้วว่าสิแล้วแถวนี่อยากกันยั่งอยู่ทั้งผู้หน้า6กเจ็ตไฮนี่แหละงามคำตะเวนการจกดินแล้วจนว่าได้คืน คอนขาวเฮาก็สิประมาณนี่แหละใส่หา6กรัมอ่ะมาเบิงการเกี่ยวเขาเกี่ยวเกี่ยวจังสิเกี่ยวนี่ห่ายันว่าเจ้าเกี่ยวบ่คือหมูทั้งหน้าก็ตัดเอางั้นๆเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอา ก็ว่าเบ้าดำนี่บ่เอาสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเท่านี้แหละก็พอตาแม่มาเร็วๆในตีเกี่ยวสาอะไรเอาเกี่ยวซองอ่านโหลดนยเอาเกี่ยวนี่เฮ็ดให้เบิ่งดูจวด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 หลดเกี่ยวได้บ่ซองมือปิดแมงมันน้ำอีดเ้า มาเกี่ยวซองมือ응เกี่ยวซอมือเออจับซองเบื้องเลยเกี่ยวดูเห็ดได้เยอะเห็ดเกี่ยวสมัยกัยังบวไรเกี่ยวไรเกี่ยงไรเห็ดจบดีเห็ดจบดีข้าวแห้งกับขี้ลายนี่พันคันไพ่มีแนวหมากใหญ่กะบ,บอกเนยเด้ออยาก <c oughs> <c oughs> ได้แนวหมากใหญ่สมัครข้าวน้ำหอมนี่คือสีดี มันจะสีไดลายเอามาผ่าเอาล่ะกินมือละเม็ดนะน้องเฮ้ยเอามือละเม็ดย้นดนะอนเบื่อว้มสีไปเบือ่อเห็นบ่ผักเพ่าะเข่า,ขาตะกี้นะเม็ดบักแญ่อยี่นึงเม็ดสมักพพ่าเขาจะว่าผื่นมันมีอะไรเรงแรงเร็เเว ลายวันบเห็ดแบบเมาติมจังไวๆเนี่ยเกี่ยวเขาแบบลายวันดูเฮ้ยแบบใดเกี่ยวได้ <c ười> บบากา,าหนึ่งก็ยืนแนมมันก่อนบหรเห็นปะแลคันภัยมาภัยบัวมาเกีก่ยวเขาเนี่ยเมลแดงป่งเข้ากับใยๆเอาเพราะว่ายันบ่อแอห,ออออห้งเป็นไร คำแล้วมันนี่คำแล้วคำแล้วซ้ำยังซ้ำเศ้าบอกะมันซ้ำแรงป้าไหวมือเลี้ยวเกี่ยวตัวนี้แล้วก็สีฟักฟอนผักพรอนมัดกับคนขึ้นไหวกนก็สีย่องเพิ่นไม่ เราหอยเมียเกี่ยวก้อนเดียวเบาดําเดียวลงมือตามหลังเบาดำเสียเอาแบบเมานะอันนี้แบบไล่วันได้เมียเกี่ยวมันอยากซานะเกี่ยวซาซาสีเกี่ยวไว้ก็บอกเอามาจับให้นะกองนี่สีเกี่ยวให้เบิ่งนี่โอ้เกี่ยวเข่าก็ยังให้ีซ้อนอยู่ไวิ่งๆกูนี่กูได้จริจะจวดแล้วนะ เดี๋ยวมันสิบังเวัวเบิ่งเกี่ยวเขานั่นมันถึกมันถึกแซงอันนี้ได้กระพุกยับไปทั้งพุ่นจืดๆลูนข้าอันนี้เกี่ยวเข่าเลยช่ากระด๊อกกระดี้มันคือมัอ่ะแท้ใช่มันที่แซงมุ้จ้ะ เีอยึงใช้แงสิูไปยุ่ต้งผมหมุนกล้องหมุนกล้องหมุนกล้องหมุนติดแชง,ชงแบบเมาแบบเมาแบบเมาผู้สา้สานี่กลับเหมือนไวดแทบทแม่แทบแบม่<ฮ>เขาเนอเดะ ่ใหญ่แบบเมาแนวนี้ต้องเกี่ยวแบบนี้มาจื่อไว้แน่ตอนน่ะบ่มันจะจื่อของเกี่ยวไวไ้ๆเเกี่ยวขาว้า,ขาวท่าค่ะเอากระป๋งไปเลยนะแบบสบายๆเนาะเพราะว่าน,น้าเฮาเฮาสิคิดน่าจะเียบได้ให้ผู้เกี่ยวจำดีนม่เมื่อยนาะ นะเสิเกลียวชากระดกกระดีอ่ะฟงพรมาอีกเดี๋ยวสิเกลียวหอยบนจะซองพนเด้อมันม้วนเด้อฮะนะด้วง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 มันตอบแทงงานเม้าหนึ่งเมียเด้อ ก็ผ่าทะาคารายเกาะเลยนะครับมันอันนั้นมันตอบแชงอันตัดอะไรอ้าวอมึงไงสายมันเป็นยังเกาะมีตะวันก่องมัวนะมันบริมัวก็ใช่วันมัวไม่ได้แปลวันที่เขาที่นั่นบอแปลวาที่ ใช่นะ่ะพัวได้กะใส่พัวตีไปเอาติไปเอาพัวเด้อบวงท่อบวงท่อกับย่าเราไปเอายิมมะไสรเห็นยังเกาะว่าไปหาเก็บเอาทิพเผาจิพน้างไปขึ้นบ้านนี้เมื่อไงล่ะเกลียวไหเบืองหนึ่งแลวนั่นที่จะคล้องมาเห็ดตอนนี้โอ้ซ้อนหนึ่งเลยแล้หนึ่งเมียเนี่ยไปไป,ปเร็ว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 ไผ่พา,พา,พานางเกี่ยวนะี่ย

เต็มตีนวัน <reveal> หนึ่งมเ้อแฮงบ้ใส่รลองใส่มันใส่เบื่อมนุษย์เมียเด้ใส่ไปเอายังมาใส่เจ้ขึ้นอีกข้าวเด้ปุข้างหน้ากระขาดเอาที่ข้าวที่หนามก่อนปลาลุงนะบริข้นึอดเฮือนเมายันบบเล่วนะ เดี๋ยวเราห้าวยันโบแล้วแหละห้ากะมากินเขากินน้ำอยู่ผิดเลยถือเอาทิดเขามากินเถยันโบแล้วงานเมาเด็กแบบเมาเดยซสำพลาเห้ากกะน,น้ำเบิดไปซองตุกมาหนิทิดเขาสาดนอนเอาไว้มานอนพักผ่อนน้ำทงไงทงนาโอ้เมนื่อยจ้ะ ไม่ยากก็นั่งเกีียวเขาจะเหนื่อยแหละจัหว่านั่งอ่ะกันภัยเขามาชมคลิปนี้กับฝากกดไล่ก็แซ์ก็ติดตามซ่องคล้องเบาดำวัมน,นเดอ้อพอศุภภาิปดหม่เกีียวเขาอยู่ไฮอยู่หน้าคือนเนก่าเวมอนเองกะอ่ะพอ,อกันิปดหม่ไป